อนนี้เราจะเห็นได้ว่ามงคลนี้ละเอียดตั้งแต่หยาบหยาบไปถึงละเอียดสุขุมลุ่มลึกจนไปถึงพระนิพพานตั้งแต่ศีลธรรมธรรมดาอาเสวนาจะพาลานังการไม่คบคนพาล นี่อันหนึ่งไม่คบคนชั่วคนพาลนั่นแปลว่าคนโง่ ชวนเราไปกินเหล้าเมายาไปเข้าคับเข้าบาร์เล่นการพนัน หลอกต้มตุ๋นทำให้เราเสียคนไม่เอาบัณฑิตานันจะเสวนาเราไปคบแต่บัณฑิต คือคนดีที่จะชวนเราไปคิดดีพูดดีทำดีต่อมาก็ปูชาจะปูชนียานังบูชาบุคคลที่ควรบูชาดูตัวอย่างรู้จักคุณค่าของคนดีปฏิรูปเทสวาโสจะอยู่ในประเทศอันเหมาะสมในสถานที่มีสิ่งแวดล้อมดีงามไม่ทำจิตใจให้ไหลหลง อย่างพระสงฆ์เจ้าไปอยู่ในวัดป่าในป่าในดงนั่นแหละปฏิรูปเทสวาโสสำหรับพระไม่เห็นขาสั้นขาขาวขายาวขาสั้นไม่เห็นดำๆขาวๆเฉวิบฉับวาบเสียงอะไรมากวนใจก็ทำสมาธิภาวนาได้ง่ายขึ้น ปุเพจกตปุญญาตาการได้ทำความดีไว้พร้อมทำความดีเตรียมไว้พร้อมตั้งแต่ต้นทำมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็เริ่มทำมาอยู่กับพ่อกับแม่ในสิ่งที่ดีที่งาม ที่เรียกว่า having formerly done meritorious action in the past แต่ก็ทำคุณงามความดีไว้ก่อนว่าเป็นภาษาฝรั่งหน่อยก็ได้เพื่อจะได้ช่วยกันได้มากขึ้น อัตตสัมมาปณิธิจะตั้งตนไว้ชอบตั้งตนไว้ในศีลในธรรมที่ดีที่งามมันเป็นมงคลพหุสัจจันจะสิบปัญจะได้เล่าเรียนศึกษามากทรงความรู้กว้างขวางใส่ใจสดับรับฟังค้นคว้าหาความรู้อยู่เสมอ อันนี้ก็เป็นมงคลสิบปัญจะมีศิลปวิทยาชำนาญในวิชาชีพของตนวินายโยจะสุสิกิโตมีระเบียบวินัยได้ฝึกฝนอบรมตนแล้วอย่างดีงาม สุภาษิตาจะยาวาจากล่าวแต่ถ้อยคำที่ดีที่งามรู้จักใช้วาจาพูดให้เป็นผลดี ต่างๆมาแล้ว มาตาปิตุปฐานังบำรุงเลี้ยงดูบิดามารดาของตนเองเลี้ยงทั้งกายเลี้ยงทั้งใจของท่านใจก็ไม่ฝืนท่านท่านบอกยังไงทำอย่างนั้นไม่ทำให้ท่านร้องห่มร้องไห้เพราะการกระทำของเรา พระพุทธเจ้าว่าเสโถปุตตานมัสสโวบุตรที่ประเสริฐคือบุตรที่นอบน้อมเชื่อฟังพ่อแม่ต่อมาก็ปุตตทารสสังคโหสงเคราะห์บุตรสงเคราะห์ภรรยาของตนเองในศีลในธรรมไม่ใช่ชวนลูกไปเล่นไพ่นะ ชวนลูกชวนภรรยาเล่นไพ่สองขาสามขาด้วยกันเนี่ยไม่มีใครเล่นก็มาเล่นในครอบครัวไปจิบหายอนากุลาจะกรรมมันตาการงานไม่อากูลไม่ค้างค้างแต่พอให้เสร็จก็ให้มันเสร็จไปเลย ไม่ต้องรอวันนี้พรุ่งนี้ต่อไปพอจะเสร็จเดี๋ยวนี้ก็เสร็จไปเลยแล้วจะได้ทำอย่างอื่นทานันจะรู้จักการให้เพื่อแผ่แบ่งปันบริจาคสงเคราะห์และบำเพ็ญประโยชน์ธรรมจริยาจะประพฤติธรรมดำรงอยู่ในศีลในธรรมญาตกานันจะสังคโหสงเคราะห์ญาติพี่น้อง ญาตินี่ก็มีหลายญาติญาติโดยสายเลือดญาติโดยทางธรรมญาติที่ร่วมงานอามัจจาวายาติงวาสาโลหิตาวาคนร่วมงานก็ดีญาติก็ดีสายเลือดก็ดีสายเลือดกับญาติมันคนละอันกันนะสายเลือดคือญาติทางสายเลือดส่วนญาติเองมันจะมีใกล้ชิดกันเคยร่วมเคยคุ้นเคยเคยทำงานร่วมกันอย่างนี้เป็นญาติสงเคราะห์กัน อนวัชชานิกรรมมานิการงานที่ไม่มีโทษกิจกรรมที่ดีงามเป็นประโยชน์ซึ่งไม่เป็นทางเสียหายอารตีวิรตีปาปาเว้นจากความชั่วมัชปานาจะสัญญาโมเว้นจากการดื่มน้ำเมา ไม่ใช่เพียงน้ำเมานะมัชฌะมัชฌะแปลว่ายาเสพติดทั้งปวงเลิกอย่าไปแปลว่าเพียงน้ำเมาอย่างเดียว มัชฌะนะแปลว่าเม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 าอีหยังเมาแล้วเลิกบ่ดีตั้งแต่ยาสูบเป็นต้นไปได้ดีที่สุดอัปมาโทจะทำเมสุไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายมีสติอยู่ทุกเมื่อ หูเมื่อขิ้งหูเมื่อคว่ำหูเมื่อใจหูเมื่อหูเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ คารโวจนิวาโตจะ มีความเคารพการแสดงออกแสดงถึงความเป็นผู้รู้จักคุณค่าของบุคคลสิ่งของหรือกิจการนั้นๆและรู้จักให้ความสำคัญและความใส่ใจเอื้อเฟื้อโดยเหมาะสมนิวาโตจะความสุภาพอ่อมน้อมถ่อมตนบ่เป็นเบ่งพองลมนิวาโตเป็นผู้ไม่พองลม บ่เบ่งอ่อนน้อมถ่อมตนสันตุทิจกตัญญูตา ความสันโดษความเอิบอิ่มพึงพอใจในผลสำเร็จที่ได้สร้างขึ้นหรือปัจจัยลาภแสวงหามาตามได้ด้วยเรี่ยวแรงความภาคเพียรพยายามของตน โดยชอบธรรมพอใจ มีความกตัญญูต่อผู้มีบุญมีผลกาเลนะธรรมสวนังฟังธรรมตามการหาโอกาสแสวงหาความรู้เกี่ยวกับหลักความจริงความดีงามและเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ ขันติจะเป็นผู้มีความอดทนโซ่วาจสตาเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายพูดกันง่ายฟังเหตุฟังผลไม่เอาแต่อารมณ์สมณานันจะทัศนังพบเห็นสมณะเยี่ยมเยือนเข้าหาท่านผู้สงบกิเลกาเลนะธรรมชากชา สนทนาธรรมตามการหาโอกาสสนทนาแลกเปลี่ยนหาความรู้ความคิดเห็นแลกกันเกี่ยวกับ หลักความจริงความดีความงามเรื่องที่เป็นประโยชน์ตโปจะเป็นผู้มีความเพียรแผดเผารู้จักบังคับควบคุมตนไม่ปนเปื้อตามใจอยากควบคุมตบะตบะตบะเผากิเลสไม่ให้กิเลสเผาหัวเรา พรหมจริยันจะประพฤติพรหมจรรย์ดำเนินตามอริยมรรคจากการรู้จักควบคุมตนในทางเพศหรือว่าเมถุนวิรัตตามควร ไม่ต้องตกเป็นทาสตายจนลืมหน้าลืมหลังเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่เอาอริย สัจจานทัศนังเห็นอริยสัจเห็นความจริงอันประเสริฐสีความทุกข์เห็นเกิดทุกความดับทุกหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกนิพพานชัจฉิกริยาจะกระทำนิพพานให้แจ้งบรรลุนิพพานทำความดับลงของกิเลสตัณหามันหมดไปสิ้นไปได้เท่าไรยิ่งดีพุทธะโลกธรรมเมหิจิตตังยสนกรรมปฏิอโศกังเวรชังเคมังเอตมังคารมุตตมัง จิตไม่หวั่นไหวเมื่อถูกโลกกระทำมากระทบ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศอะไรต่างๆเห็นเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาอโศกังจิตไร้เช่าไร้จากความโศกเศร้า Free from sorrow ว่าอย่างนี้วีระชังจิตปราศจากธุลี The mind which is unfinished เขมังจิตเกษม จิตเกษมนี่มันแปลยากซะหน่อยสำหรับคนธรรมดาว่ามันเกษมอย่างไรคือจากปราศจากความไร้เศร้าปราศจาก ธุลีแล้วก็อยู่อย่างเกษมสารสบายสดชื่นแจ่มใสมันเป็นมงคลตัวสุดท้ายที่มันลึกถ้าท่านฟังมาฟังมาอาตมาพูดด้วยความเร็วสูงนั้น ไม่ต้องไปทำน้ำส้มปล่อยไม่ต้องไปรดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสักตำมัมเสกกบาลไม่ต้องไปตั้งศาลพระพงพระภูมิเจ้าทงเจ้าที่นี่แหละพระภูมิอยู่ในจิตในใจตั้งภูมิธรรมให้มันมีไว้ในจิตในใจมันก็ดีมันก็งามเท่านั้น เพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าท่านสรุป38ประการเท่านี้ แล้วก็ลงท้ายว่าเอตมังคลุตมังนี้แหละเป็นมงคลอันอุดม